สวัสดีครับผมเอมิน JNP Racing วันนี้พบกับรายการ PotZing เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะมายกตัวอย่างท่อ2ใบนะครับผมสำหรับลูกเดิมที่ถามกันมาเยอะลูกเดิมนะครับท่อแล้วเราจะเป็นท่อค่ายชาญสปีดนะเราจะใช้เป็นคอท่อ 25 นะครับผม 25 28 30 ออก 35 นะครับผมตัวนี้เลย ถ้าลูกค้าสั่งมาจะเป็นเซต เลท304 แท้งานเชื่อมเนียนๆดามสปริงมียางกันสั่นสปริงนะครับผมก็คอสวมตรงนี้ เป็น 35 ตรงนี้มีดามกันขาดของคอท่อนะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนมันชอบขาดนะครับตัวนี้เป็นสแตนเลส304 แท้นะครับส่วนตัวนี้ ท่อเดิมๆที่นิยมใช้กันนะครับผมก็คือ จะยกตัวอย่างเป็นท่อผ่าหมก ผ่าหมกเราจะมีคอ32กับ38ไม่ใช่คอ32 38ดิ จุกเราจะมี38กับ32ครับผมนี่ โลโก้นูนนะครับมีมอกตัวนี้นะครับผมสามารถสแกนได้นะครับผมสแกนแล้วมันจะขึ้นเลขปีผลิตนะครับผมมอกตัวนี้นะครับผมเครื่องหมายถูกต้องนะครับ ส่วนกันร้อนเราใส่กันร้อนได้ตรงรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นทุกรุ่นเลย110 125 125 RS นะครับผมนี่125 RS ก็มีนะนี่แบบนี้เอาไหนวะ เป็นทรงแบบนี้ โซ่แบบนี้คอสวม35นะครับผม ตัวนี้ ส่วนต่อมาผมจะแนะนำเป็นสำหรับใครที่อยากลั่นด้วยอยากหมกด้วยนะผมเอาไว้ใช้งานฉุกเฉินนะครับผมก็คือตัวนี้จะเป็นตัว2ระบบนะครับผมปรับประแจเบอร์12ปรับเป็นดานเป็นหมกได้ทางร้านเราจะมีแค่จุก38แบบนี้เลยนะครับผมมีมอกเหมือนกันสแกนได้เหมือนกันนะครับผมกันร้อนใส่ได้ตรงรุ่นเลยนะครับคอบอม ผมจะมาบอกทำไมเขาถึงทำคอบอมมานะครับผมเพราะว่า ตรงนี้มันจะหนาเห็นไหมมันจะหนาประมาณ1 ถึง 2 นิ้วเลยนะครับผมตัวนี้งานเชื่อมเนียนๆสวยๆคอบอมมันจะทำให้คอไม่บุบนะครับผมบุบยากขึ้นนะครับผมถึงบุบก็บุบแค่ตรงนี้นะครับผมดัดได้นะครับนี่ความแข็งแรงความสวยนะครับผม นี่ วิธีการปรับ ท่อ2ระบบนะครับผมการใช้งานท่อ2ระบบก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวล็อกนะครับผมตัวล็อกไม่ให้มันขยับไปซ้ายไปขวาวิธีปรับจริงๆก็คือปรับตัวล่างนะครับผมหันซ้ายหันขวาแล้วก็ดูไส้ในเอานะครับผมเอาง่ายๆก็คือหันขึ้นบนคือเป็นผ่าเปิดหันลงล่างก็คือเป็นผ่าหมกนะครับผมมาหันไปหน้ารถคือผ่าหมกหันขึ้นไปก็คือเป็นผ่าดัง ผ่าดังมันจะเป็นไส้อะไรเป็นไส้แป๊บตะแกรงนะครับผมเป็นไส้ครึ่งแป๊บ แป๊บมันจะเป็น60 40นะครับผมตัวนี้ นี่เราจะมีคอ25 28นะครับผมลูกเดิมนิยมใช้ก็คือผ่าหมกผ่า2ระบบนะครับผมผ่าหมกก็คือแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยมีแคม1ตัวก็38มีไม่มีแคมก็หมก จุก32นะครับผมตัวนี้ใครสนใจเดี๋ยวไปซื้อที่หน้าช่อง JNP Racing หรือพด199นะครับผมพิมพ์ในมีทุกช่องทางนะผมในการขายอันนี้ราคาเริ่มต้น940 บาทนะผม2ระบบ 1,250 บาทครับผมใครสนใจฝากกดติดตามฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ